หนึ่ง
ตำแหน่ง หนึ่ง ผู้บังคับหมวด
สอง ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่ 1
สาม ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่ 2 สี่ ผู้บังคับหมู่ที่ 3
ห้า ผู้บังคับหมู่ปืนกล
คำสั่งยุทธการของหมวดปืนเล็กในการตั้งรับ สถานการณ์ กำลังฝ่ายข้าศึก ข้าศึกเป็นกองกำลังจากกองพันเคลื่อนที่เร็วที่ 15 มีกำลังหนึ่งกองร้อย กำลังหยุดหน่วยเพื่อเตรียมกำลังปฏิบัติการอยู่บริเวณพิกัด QR 337850 มีควันดี สิ่งบอกเหตุ คาดว่ากองกำลังส่วนนี้จะทำการเข้าตีต่อแนวตั้งรับฝ่ายเราในไม่ช้านี้ กำลังฝ่ายเรา ร้อยอาวุธเบาที่ 2 ตั้งรับใน 28 16:00 พฤษภาคม 64 ตั้งแต่พิกัด QR 330812 ถึงพิกัด QR 358836 หมวดปืนเล็กที่ 2 ตั้งรับใน 28 16:00 พฤษภาคม 64 ทางด้านซ้ายของกองร้อย หมวดปืนเล็กที่ 3 เป็นหมวดหนุน ตั้งรับใน 28:00 28 16:00 พฤษภาคม 64 จากพิกัด QR 346805 ถึงพิกัด QR 361819 หมวด ค 60 ช่วยส่วนรวม ตั้งยิงในพื้นที่ของหมวดหนุน บริเวณพิกัด QR 355810 หน่วยแยกและหน่วยสมทบไม่มี ภารกิจ หมวดปืนเล็กที่ 1 ตั้งรับใน 28 16:00 พฤษภาคม 64 จากพิกัด QR 345827 ถึงพิกัด QR 358836 เพื่อยับยั้งผลักดัน ต้านทาน และทำลายกองกำลังติดอาวุธมิให้ผ่านเข้ามาในแนวตั้งรับของฝ่ายเราได้ การปฏิบัติ แนวความคิดในการปฏิบัติ เจตนารมณ์ของผู้บังคับบัญชาต้องการใช้อำนาจการยิง และประสิทธิภาพของการลาดตระเวนระวังป้องกัน ในการขับไล่และทำลายกองกำลังส่วนนี้ให้ออกนอกพื้นที่ของฝ่ายเรา
หมวดปืนเล็กที่ 2 ตั้งรับใน
กลยุทธ์ หมวดปืนเล็กทำการตั้งรับโดยวางกำลังสามหมู่ปืนเล็กเคียงกัน จากทางด้านซ้ายของหมวดไปทางด้านขวา หมู่ปืนเล็กที่ 1 2 และ 3 ตามลำดับ หมู่ปืนกลตั้งยิงในพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่ 3 การยิง ลำดับความเร่งด่วนในการยิง มอบให้หมู่ปืนเล็กที่ 1 2 และ 3 ตามลำดับ หมู่ปืนเล็กที่ 1
ครับ ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่ 1 ครับ
หมู่ปืนเล็กที่ 1 วางกำลังตั้งรับจากพิกัด QR 346827 ถึงพิกัด QR 349829 จากต้นไม้ต้นแรกไปต้นไม้ที่สอง หมู่ปืนเล็กที่ 2
ครับ ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่ 2 ครับ
วางกำลังตั้งรับจากพิกัด QR 349819 ถึงพิกัด QR 353833 จากต้นไม้ที่สองไปถึงก้อนหิน หมู่ปืนเล็กที่ 3 วางกำลัง
ครับ ผู้บังคับหมู่หมายเลขที่3ครับ
ตั้งรับจากพิกัด QR 353833 ถึงพิกัด QR 358836
ทำลายกองกำลังส่วนนี้ให้ออกนอกพื้นที่ของฝ่ายเรา
จากก้อนหิน ไปกอหญ้า
กลยุทธ์หมวดปืนเล็กทำการตั้งรับโดยวางกำลัง3หมู่ปืนเล็ก
หมู่ปืนกล ตั้งยิงในพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่ 3 บริเวณพิกัด
ด้านซ้ายของหมวด
QR 358836
ไปทางด้านขวาของหมู่ปืนเล็กที่1 2และ 3 ตามลำดับหมู่ปืนกลตั้งยิงในพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่ 3
ตั้งแต่แนวบริเวณกอหญ้าไป พจท ตั้งยิงขั้นต้นบริเวณพิกัด
2
QR 346827
ลำดับความเร่งด่วนในการยิงมอบให้หมู่ปืนเล็กที่ 1 2และ3
คำแนะนำในการประสาน ทุกหมู่พร้อมต้านทานข้าศึกใน
หมู่ปืนเล็กที่1
28 16:00 พฤษภาคม 64 ลำดับความเร่งด่วนของงานในการตั้งรับ
วางกำลังตั้งรับจากพิกัด QR 346827 ถึงพิกัด QR 349829
หมู่ปืนเล็กจัดส่วนระวังป้องกันเฉพาะบริเวณหมู่ละ1แห่ง
หมู่ปืนเล็กที่ 2วางกำลังตั้งรับจากพิกัด
ห่างจาก
QR 349829
ขอบหน้าแนวพื้นที่ระวังป้องกัน ระยะยิงหวังผลของปืนเล็ก
พิกัด QR 353833
นำอาวุธเข้าที่ตั้งยิง
หมู่ปืนเล็กที่ 3 วางกำลังตั้งรับจากพิกัด
มอบเขตการยิง ผ่านพื้นที่การยิง
QR 353833
ตรวจการเพื่อหาระยะยิงต่อเป้าหมายที่อาจเกิดขึ้นได้
พิกัด QR 358836
ทางอาวุธยุทโธปกรณ์และหลุมบุคคล
ปืนกล
จัดทำแผนจดระยะ
ตั้งยิงในพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่ 3 บริเวณพิกัด
และแผนการยิงของหมู่ ดัดแปลงที่มั่นเพื่อความมั่นคงและแข็งแรงอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา
QR 358836
รายงานทันทีที่พบเหตุข้าศึกในที่การรบ
บจทข ตั้งยิงขั้นต้นบริเวณพิกัด QR
การช่วยรบ การส่งกำลัง การรับประทานอาหารปฏิบัติตามรอบจอของหน่วย
346827 คำแนะนำในการประสานงาน 1 พร้อมต้านทานข้าศึกใน
ตำบลจ่ายอาหารของกองร้อยอยู่บริเวณพิกัด
281600 อค64 2 ลำดับความเร่งด่วนของงานในการตั้งรับ
QR 353807 ตำบลจ่ายกระสุนของกองร้อยอยู่บริเวณพิกัด
ก หมู่ปืนเล็กจัดส่วน
QR 354807
รวบ เฉพาะบริเวณหมู่ละ1แห่ง
การส่งกลับสายแพทย์ที่ปฐมพยาบาลของกองร้อย
ห่างจาก ขอบหน้าพื้นที่การรบในระยะยิงหวังผลของปืนเล็ก
อยู่บริเวณพิกัด QR 354807
ขอนำอาวุธเข้าที่ตั้งยิงมอบเขตการยิง
การบังคับบัญชาและการสื่อสาร
ก
การบังคับบัญชาทกร้อยอยู่บริเวณพิกัด
ยิง ตรวจการเพื่อหาระยะยิงต่อเป้าหมายที่อาจเกิดขึ้นได้งทางอาวุธยุทโธปกรณ์และหลุมบุคคล
QR 354807 ทกหมวดอยู่บริเวณพิกัด
จ
QR 355827
จัดทำแผนจดระยะและแผนการยิงของหมู่
ในระหว่างปฏิบัติการตั้งรับ หากผู้บังคับหมวดไม่อยู่ หรือไม่สามารถควบคุมบังคับบัญชาหมวดได้
ส ดัดแปลงที่มั่นเพื่อความมั่นคง
ขอมอบการบังคับบัญชาให้กับรองผู้บังคับหมวด
และแข็งแรงอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา
ผู้บังคับหมู่ปืนกล
3รายงานทันทีที่พบเหตุข้าศึก
ผู้บังคับหมู่ปืนเล็ก 1 2 3 ปฏิบัติหน้าที่แทนตามลำดับ
ในพื้นที่การรบ 4การช่วยรบ
การสื่อสาร
กการส่งกำลัง
รพสฉบับปัจจุบัน
รับประทานอาหารปฏิบัติตามรบจของหน่วย
มีผลบังคับใช้ สัญญาณฉุกเฉินใช้นกหวีดยาว3 ครั้ง
ตำบลจ่ายอาหารของกองร้อยอยู่บริเวณพิกัด
เลิกฉุกเฉินใช้นกหวีดยาว 1ครั้ง
QR 353807
สัญญาณยิงฉากป้องกันขั้นสุดท้าย
ตำบลจ่ายกระสุนของกองร้อยอยู่บริเวณพิกัด QR 354807
ใช้พลุสีแดง1 ช่อ สัญญาณหยุดยิงใช้พลุสีเขียว1ช่อ
ขอการส่งกลับสายแพทย์
สัญญาณบอกฝ่าย ผ้าขาวผูกต้นแขนซ้าย
ที่ปฐมพยาบาล ของกองร้อยอยู่บริเวณพิกัด QR 354807
สัญญาณผ่าน ตั้งแต่ 27 18:00 พฤษภาคม 64 ถึง 28 18:00 พฤษภาคม 64 ถามวิหารแดงตอบพรหมดี
การบังคับบัญชาและการสื่อสารก การบังคับบัญชา 1 กกร้อยอยู่บริเวณพิกัด QR 354807
มีใครสงสัยอะไรบ้าง ขณะนี้เวลา
กกหมวดอยู่บริเวณพิกัด
15:05
QR 3558